ว่าสิตำบ่เผ็ด เผ็ดคือเก่า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกับย่างหมูค่ะ อู้ย ย่างแล้ว ยังฮ้อนๆ อยู่ค่ะ มา มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายค่ะ เว้าแล้วก็กินเนาะค่ะ โอ้ ยุบคำใหญ่ๆ เลย ใส่ข้าวนำพี่น้อง โอ้ ว่าสิตำบ่เผ็ด เผ็ดคือเก่า มาเด้อพี่น้อง มาหยุมตำบักหุ่งนำกัน มันจะเผ็ดขึ้นนำกัน หมู พี่น้องคือแบบ นั่งเบิ่งอยู่บักโดน บ่ได้ยินเสียง ได้ยินแต่เสียงกิน หิวค่ะพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อู้ พี่น้อง มื้อนี้ก็แซ่บคักค่ะ ตำบักหุ่งกับย่างหมูค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ